วันนี้อ้าวนักเรียน มาเรียนยังไม่ได้บอกชั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกชั้นก่อน
ทั้งหมดยืนขึ้น ทำความเคารพคุณครู ทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
โอ้คุยตั้งนานเพิ่งสวัสดีเนาะ นั่งเลยครับเป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้เราจะฟัง เกี่ยวกับเรื่อง วิชาที่นักเรียนเรียนในวันนี้เอาหนังสือมาดูสิ เอามาให้ครูดูหน่อยสิ ไอ้ ของใคร สังคมเนาะอ้าวฟังครูนะครับครูจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ
ผมอยากเขียนได้ไหมครับ
ฟังครูตอนนี้นะ ครูจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอันนี้สังคมป.1 นะ พูดเกี่ยวกับเรื่อง พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีเกี่ยวกับ ศาสนาเนาะ เกี่ยวกับเรื่องตอนที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ฟังนะ นักเรียน คนที่ไม่ได้ฟังชื่ออะไรคนที่ไม่ตั้งใจฟัง ตอนนี้ครูกำลังทำอะไรอยู่
ใช่
นะครับดูลักษณะหมดเลยอะนะ เขาบอกว่าคนที่ตั้งใจฟังดีนี่อยู่ป.1 ต่อไปก็จะขึ้นไปเรื่อยๆชั้นสูงไปเรื่อยๆนะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ สังคมศึกษา สังคมศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง พระพุทธเจ้า ของเรา
ฟ้าเมื่อกี้ก็เรียนตอนนั้นก็เรียน
ตอน ประสูติ รู้จักตอนประสูติไหม ตอนประสูตินี้ก็คือตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติเนี่ย ประสูติคืออะไรคือการเกิดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ประสูติคือการเกิด เนี่ยตอนนั้นตอบปัญหาได้เกิด ประสูติคือการเกิดแต่ตอนที่ประสูตินี้ แม่ของพระพุทธเจ้าชื่อว่า สิริมหามายา จะไปประสูติที่ไหนไปประสูติที่ จะไปคลอดที่บ้านเกิดเมืองนอนของแม่เนาะ
ใช่
ปรากฏว่าระหว่างเดินทางไปนี้เกิดปวดท้อง ปวดท้องอย่างหนักเลย ไปปวดท้องจะคลอดลูก ปรากฏว่า ได้ระหว่างทางก็เลยคลอดลูกระหว่างทาง คลอดลูกระหว่างทางก็คือ วิธีคลอดลูกก็คือจะไม่นอนคลอดแล้วจะยืนคลอดอย่างเงี้ยจะจับไม้ ต้นไม้แล้วก็คลอดลูกออกมา ปรากฏว่า เดินได้7 ก้าวอ่ะ พอคลอดเสร็จแล้วเดินได้7 ก้าวเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
เดินได้7 ก้าว 7 ก้าวก็มีดอกบัวมารอรับอีก
เอ้าใช่
มีดอกบัวมารอรับอีกพอคลอดเสร็จเดินได้เลยอ่ะ ก็เลยมีดอกบัวมารองรับ
ใช่
เสร็จแล้วพอเป็น ประมาณ คลอดได้ประมาณสัก3 วันก็มีคนมา ทำนายทายทัก ตั้งชื่อให้5 วันมั้ง
โอ้โห
เขามาทำนายทายทัก
นี่อันนี้เด็กอะ
มาทำนายว่า
เด็กมันจะเป็นแม่ลูกศิษย์
ถ้าใช่ถ้าเกิดว่าทำนายว่า ถ้า ออกบวชถ้าออกบวชเนี่ย จะได้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นออกบวชจะได้เป็นพุทธเจ้า
พี่แก้ว
และถ้าเกิด
เมื่อกี้ปัทวี
ไม่ออกบวช ถ้าเกิดไม่ออกบวชนี้จะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน นะ จะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อันนี้ดูเฉยๆครู
เพราะฉะนั้น
เจ้าใคร
เขาเป็นคนมีบุญมากเด็กคนนี้ก็เป็น เจ้าชายสิทธัตถะ มีบุญมากเลย
เหมือนที่ครูเล่ายัง
เวลาประมาณโตขึ้นมานี่ ไปพ่อแม่ทำนาด้วยนะพระเจ้าแผ่นดินทำนา ไปนั่งอยู่ที่ใต้ต้น ว่า ต้นว่าใหญ่เลยและปรากฏว่าต้นว่านี้แทนที่จะมีอะไรนะ
ใช่เจ้าชายสิทธัตถะ
แสดงว่ามีเงา
เนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะ
อย่าไปจับนะ
ยังไม่ได้กดครู
อย่าไปกดอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
โอ้
ปรากฏว่าเจ้าชายสิทธัตถะ
ต่อ
มหัศจรรย์มากเลย ก็คือต้นว่าใหญ่เนี่ย
เป็น
พระอาทิตย์ส่องแต่ไม่ยอมหันไปตามอยู่ก็มีร่มไว้ตลอดเลย มีร่มไว้ตลอด
เบรกจะไม่หมด
มีร่มเงาตลอดไม่มีการหันไปไหน มีร่มเงาตลอดจนทำถึง สร้างความมหัศจรรย์
เราต้องรอ
แก่ทุกคนมากเลยพากันมาไหว้หมดเลย
ครูปริญญาจะ
มาไหว้เจ้าชายสิทธัตถะ
อันนี้
ที่ ไปที่ทุ่งนา
ถึงไหนก็จะเสร็จ
ไปที่ทุ่งนา
ไม่รู้ตอนไหน
ไปที่ทุ่งนาแล้วก็พากันทำนาย
ไอ้ไม่รู้มายืน
พากัน อัศจรรย์ที่ว่า
ทำไมรู้ไหมคนทั้งโลกมองมึงอยู่
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นมีฤทธิ์มีฤทธิ์
ดูดิ
พอโตไปประมาณสัก อายุประมาณสัก
9 ปี
16 ปี16 ปีก็
เธอปีอะไรของเธอ
ไป
อันเด็กมานอนตั้งนานแล้ว
ไปสู่ขอเขาสู่ขอ นะ